เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่ต้องห่วงพวกไปก่อนเลย เดี๋ยวทางนี้พวกเราจัดการเอง
ดูเหมือนว่าพวกแก
นั่นตัวอะไรวะ
จะจัดการลูกน้องฉันไปแล้วเอาละเตรียมตัว
เอื้อ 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 เอ้ย
ถึงตาแกแล้ว
สวยละ
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ
สวัสดีจ้า เจ้าเถ่าเสื่อมอุ้ยใช่
นี่นะ
แสบตาจังเลยอุ้ยตบมือตบมือเก่งจังอุ้ยเจ็บท้องนะ
เฮ้ย
นี่นี่เลย
อ้า อ้าตาข้าเออเออโอ้เออเออ
ค่ะอืม เสร็จ เป็นยังไงบ้างพวก
เออขอบคุณนะครับที่ช่วยผมเอาไว้
อ่า อืมมากันทุกทีนะ
อ้าวมากันเมื่อไหร่เนี่ย
เต้นตามเลย
เหยียบไปเลย
เยี่ยม
คนพากย์ตัวละครผู้หญิงก็คนเดิมนะ